ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง nice EZ Gaming นะ ในวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกม Tower of Fantasy กันอีกแล้ว ในส่วนของวันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะมาแนะนำสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่เล่นธาตุน้ำแข็งโดยเฉพาะเลยวันนี้นะครับเอาใจทีมธาตุน้ำแข็งโดยเฉพาะเลยนะธาตุน้ำแข็งตอนนี้นะครับมีตัวละครที่เราจะเข้ามาใหม่เนี่ยหลังจากที่แอนนาเบลล่าออกไปแล้วใช่ไหมครับก็คืออลิสนั่นเอง หลังจากที่อลิสเข้ามาแล้วเนี่ยหลายคนสงสัยใช่ไหมครับว่าเราเนี่ยในการจัดทีมแต่ละทีมเนี่ยเราควรเลือกตัวละครตัวไหนออกดีบ้างเพื่อที่อลิสเนี่ยจะได้เข้ามาแทนที่ได้เนาะเดี๋ยววันนี้นะครับคลิปนี้ได้มีคำตอบแน่นอน ก่อนไปชมคลิป ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัยการันตีเดทไม่มี refund แน่นอนนั่นคือ Easycard นั่นเองครับราคาเนี่ยดีมากๆเลยนะสำหรับคนที่สนใจอยากเติมเงินราคาถูกแบบนี้นะครับกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยเนาะ เนื่องจากว่าตอนนี้นะครับทางด้านของอลิสเนี่ยใกล้จะเข้ามาแล้วใช่ไหมแม้ว่ามันจะอาจจะไม่ได้นานสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็เกือบที่จะได้เข้ามาแล้วแหละในเรื่องของอลิสตอนนี้เนี่ยครับหลายคนอาจจะยังงงว่าเราจะสามารถสับเปลี่ยนตัวละครเข้ากับทีมเนี่ยตัวไหนได้บ้างใช่ไหมครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับในเรื่องของตัวแรกเริ่มจากซากิก่อนซากิเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนตัวให้กับอลิสเข้ามาแทนได้แน่นอนแล้วครับหนึ่งเลยเรื่องของซากิเนี่ย role เนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับในเรื่องของสายแท้งเนาะสายแท้งนะครับไม่ว่าจะเป็นสามดาวถึงหกดาวเนี่ยการมีซากิอยู่ในทีมเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์สำหรับทีมน้ำแข็งมากเลยนะครับเนื่องจากว่าน้ำแข็งตอนนี้เนี่ยการ rotation เนี่ยมันจะเป็นหลักอยู่แล้วในเรื่องของการทำ combo กับทีมเนาะแล้วถ้าเกิดว่าซากิเนี่ยออกไปแล้วใช่ไหมครับกลายเป็นว่าตัว re-skill เนี่ยจะหายไปด้วยเลยกลายเป็นว่าทีมน้ำแข็งตอนนี้เนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่เพราะฉะนั้นนะครับ role tank เนี่ยยังจะเป็นอยู่และซากิก็คือหนึ่งในนั้นด้วยเพราะฉะนั้นนะครับซากิเนี่ยยังถือว่าไม่สามารถเอาออกได้นะครับ ตัวต่อไปอ่าตัวนี้น่าสนใจครับตัวนี้คือฟิกฟิกเนี่ยคนเนี่ยอาจจะเลือกที่จะเอาฟิกออกอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับไม่ว่าสุดแล้วแต่ยังไงนะครับหลังจากที่เราเนี่ยได้ไปลอง test ในเซิร์ฟของเซิร์ฟ test แล้วใช่ไหมคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยอลิสเนี่ยอาจจะ nerf เยอะนะรอดูแล้วกันอลิสเนี่ยโดน nerf เยอะแน่ๆยังไงก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดว่ามันโดน nerf ไปเนี่ยฟิกอาจจะเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งก็ได้นะครับที่คนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยนิยมเล่นกันมากนะเพราะว่าทางด้านของอลิสเข้ามาแล้วเนี่ยฟิกก็จะโดนถอดออกไปนะครับเราอาจจะได้ใช้ปลุกพลังของอลิสเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งจะทำให้ปลุกพลังของฟิกเนี่ยไม่ได้ใช้ไปแล้วแล้วอลิสเนี่ยก็อาจจะมีส่วนในช่วงของการ combo แบบอ่ารวบมอนได้อะไรพวกนี้ครับซึ่งฟิกเนี่ยไม่สามารถทำได้นะฟิกจะเป็นการแบบตีมอนกระจายซะมากกว่าอะไรประมาณนี้อาจจะเลือกเอาฟิกออกไปก็ได้ครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่า make sense อยู่ในเรื่องระดับหนึ่งแต่ว่าก็ต้องดูอีกทีนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าจะให้เอาอีกตัวหนึ่งออกถัดจากเนี้ยครับก็อาจจะดูแบบแปลกๆนิดนึงนะ หลังจากนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งครับอีกตัวหนึ่งก็คือตัวของลินนั่นเองตัวของลินเนี่ยผมคิดว่าน่าจะไม่มีใครเอาออกนะครับเพราะว่าตัวของลินเนี่ยเพิ่งจะเข้ามาได้ไม่นานใช่ไหมก็เลยอาจจะมองว่าเฮ้ยลินเนี่ยมันยังใช้ได้ต่อเนื่องยาวๆหรือเปล่าอาจจะเป็นตัวแบบชูโรงเลยยืนหนึ่งในเรื่องของทีมแต่ละทีมเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็อาจจะใช้ไปได้เรื่อยๆเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเปลี่ยนลินไปแล้วเนี่ยผมก็ยังคิดภาพไม่ออกเหมือนกันว่าอลิสกับฟิกแล้วก็ทางด้านของซากิเนี่ยจะออกมาเป็นในรูปแบบไหนนะครับอาจจะไม่ได้ใช้ buff ของลินเลยก็ได้แล้วก็ combo แบบต่อเนื่องอย่างเงี้ยเรื่องของการแบบกด re-skill บ้างนะครับเพราะว่าถ้าเกิดลินเราหกดาวแล้วเนี่ยการ re-skill ของซากิเนี่ยอาจจะทำได้ง่ายขึ้นแล้วถ้าเกิดว่าอลิสเข้าไปแทนลินใช่ไหม การทำ combo ของซากิเนี่ยครับในการรี skill อาจจะทำได้ยากขึ้นแล้ว เพราะว่าอลิสเนี่ยกดได้แค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ปีฟิกอีกตัวหนึ่งกดได้แค่ครั้งเดียวเหมือนกัน แล้วก็ซากิได้แค่ครั้งเดียว เท่ากับว่าจะหายไปอีกหนึ่งครั้ง เพราะว่าลินถ้าเกิดเป็น ซี หก แล้วเนี่ยจะกดได้ถึง สอง ครั้งใช่ไหมครับ อันนี้ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ จนแล้วจนรอดนะครับในเรื่องของ damage เนี่ย อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าเกิดเขาปรับมา nerf นะครับ เห็นอย่างที่หลายคนบอกแล้วเนี่ย มันจะออกมาในทิศทางไหนนะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเอาใจช่วยทีมน้ำแข็งด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะ ในวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ